สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านหรูโครงการใหม่จาก Land and House บ้านเดี่ยวทำเลดีบนถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ในโครงการ Nantawan Rama 9 กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านหรู2ชั้น Type Baron ที่สามารถใกล้ชิดธรรมชาติได้จากทุกมุมด้วยสวนขนาดใหญ่รอบบ้าน มีพื้นที่ขนาด 106 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 302 ตารางเมตร บรรยากาศดีเมื่อเปิดประตูเข้ามาในบ้านนะคะ จะเจอกับ living area ที่สามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่รับประทานอาหารและห้องครัวได้อย่างลงตัว ซึ่งห้องครัวของบ้านหลังนี้นะคะจะเป็นครัวไทยที่ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in พร้อมใช้งานครบทุกฟังก์ชันสามารถระบายอากาศได้ดีถัดจากห้องครัวนะคะก็จะเป็นห้องแม่บ้านค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ชั้นหนึ่งของบ้านหลังนี้ยังมีห้องนอนพร้อมมุมพักผ่อน walk-in closet และห้องน้ำในตัวอีกหนึ่งห้องค่ะเราขึ้นไปชั้น2นะคะโซนแรกที่จะเจอเลยก็คือ working space พื้นที่ทำงานและห้องพระที่แยกเป็นสัดส่วนมีความสงบและเป็นส่วนตัวค่ะ โดยชั้น2นะคะจะมีทั้งหมด3ห้องนอนและ4ห้องน้ำในตัว ซึ่งแบ่งเป็น master bedroom ห้องนอนขนาดใหญ่ที่พร้อมด้วยมุมพักผ่อนแบบ bay window กับระเบียงส่วนตัวที่สามารถมองเห็นวิวรอบๆบ้านได้ทั้งนี้นะคะยังมีฟังก์ชันที่ครบทั้ง walk-in closet และ master bathroom ที่มีอ่างอาบน้ำในตัวค่ะและสำหรับห้องนอนที่ 2 และที่ 3 นะคะก็จะเป็นห้องพร้อมห้องน้ำในตัวและ walk-in closet ครบทั้งสองห้องเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากจะเป็นบ้านหรูที่มีฟังก์ชันครบครันและปลอดภัยสุดๆแล้ว โครงการนี้นะคะยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์ฟิตเนสสระว่ายน้ำ co-living co-working space พื้นที่สวน พื้นที่ทะเลสาบรวมไปถึงระบบสายไฟฟ้าใต้ดินทั้งโครงการทำให้โครงการดูร่มรื่นโปร่งโล่งสบายตาสำหรับใครที่สนใจบ้านในโครงการนี้และบ้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ